นี่นะคะ เวลาเราทาเล็บก็คือตรงกลางนะคะ แล้วก็ไปที่ด้านซ้าย แล้วก็ไปที่ด้านขวานะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดข่าว subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
นี้ต้าจะมาเป็นช่างทาเล็บนะคะ นี่เราเลือกสีเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆใช่ไหมคะ
ชมพูมีกากเพชร
มีกับเพชรเหมือนกับของต้านี่โอ้มีติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมเราก็เลยสามารถทาเล็บได้นะคะ ซึ่งต้าจะทาให้ปีปีนะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ ดูฝีมือการทาเล็บนะคะ
มันจะออกใสๆหน่อย ทาก็ทำไม่เป็นนะ เลอะอาจจะเละเนี่ย
อาจจะเลอะนิดหนึ่งนะคะ
กลิ่นอาจจะแรงหน่อยนะ
ทาไปทีเดียวค่ะลูก เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ เวลาเราทาเล็บก็คือตรงกลางนะคะ แล้วก็ไปที่ด้านซ้าย แล้วก็ไปที่ด้านขวานะคะ ใช่ค่ะ
มีดูดูมีอะไรไหม
อืม นี่มีแวบๆนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เวลาเราทาเล็บเราก็จะทาจากตรงกลาง
เราต้องปาดด้วยนะคะ งั้นมันจะมีเยอะ
อ่ะ ใช่ค่ะ เราก็ต้องทาตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็เก็บข้างซ้าย
มือสั่น มือสั่นเลย
มือสั่น นี่ตรงกลางก่อนนะ เก็บข้างซ้าย แล้วก็เก็บข้างขวานะคะ ถ้าเราอยากให้มันเข้มขึ้นเราก็ทารอบที่สองนะคะ นี่นะคะ ต้าก็ทาไปแล้วนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวเราต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ทาซ้ำอีกสองรอบ เอ้ย อีกรอบเดียว
เดี๋ยวทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่เราไม่ติดสติกเกอร์นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะไม่ติดสติกเกอร์ค่ะ อ้าว อันนี้คือคนทำเล็บมาทาตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นรอบสองนะคะ นี่รอบสองนะคะ นี่รอบสองนะคะ เพื่อให้สีเข้มขึ้นแล้วก็มีแวบแวบวิบวับวิบวับ
เพมเพิ่มค่ะอยากรู้ไหมคะว่าอันนี้กี่บาท
ราคาเท่าไหร่คะสีทาเล็บ
สามสิบเก้าบาท
ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ ที่เราเลือกมา
ทุกอันเลยนะคะ
แต่เราเลือกสีนี้นะคะ เป็น เอส สิบเอ็ด นะคะ
เลขเลขสิบเอ็ด
ค่ะ
เมื่อกี้ทาถึงนิ้วไหนแล้วนะ
นิ้วนางทาไปแล้วค่ะ
นิ้ว นิ้วใหญ่อีกแบบนิ้วก็จะอีกเล็กกว่าบีบีอีก
อืม อันนี้ อันนี้คือช่างทำไปแล้วกี่คนคะตอนนี้
สองคน
มีใครบ้างคะ
มีบีบีกับ
ค่ะ มีบีบีและยาอีทนะคะ
เหลืออีกคนหนึ่งค่ะ
ก็คือย่าแขกนะคะ
ใช่
โอ้ มีลูกค้า มีลูกค้าประจำด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อเมื่อกี้นะคะ ป๊าป๊าอาจจะทา
อืม
เมื่อกี้ป๊าป๊าเกือบจะทาเลย อันนี้มีสองอันใช่ไหมคะเราต้องทาให้มันเยอะๆกับเพชร
อืม
อาจจะเลอะใน
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เพื่อให้ได้กากเพชรเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่
นิ้วก้อยอาจจะไม่มีนะคะ
นี่นะคะ นี่มีความวิบวับ อาจจะเลอะนิดหน่อยนะคะ
อยากดูไหมคะว่าร้านไหน
ร้านอะไร นี่ค่ะ อันนี้ของยี่ห้ออะไรนะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ
อ่านเถอะ
ยี่ห้อแพทริเซียนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะก็มา
ไปซื้อได้นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายข้างหนึ่งนะคะ
อันนี้ไอ้ข้างหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะถ่ายข้างหนึ่งค่ะ ตัดภาพไปแล้วพี่ตอนขากระดุกกระดุกกระดุกเล่นเกมอยู่นะคะ
ดู ติ๊กต็อก ค่ะ
นะคะ นี่นะคะ เราก็จะถ่ายข้างหนึ่งนะคะ
อีกข้างหนึ่งรอบสองค่ะ
รอบที่สองนะคะ
เดี๋ยวใครจะทากี่รอบก็ได้ค่ะแล้วแต่ แต่ ถ้าทาหลายรอบนะคะ อาจจะ อาจจะมัน แห้งติดๆเลยนะคะอาจจะดีแล้วใครเป็นผู้แล้วใครเป็นเด็กก็ติดอย่างนี้ได้นะ
ติดสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ ติด แล้วเป็นเด็กก็ทานี้แล้วก็ ติดสติกเกอร์แล้วก็รอ ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะละ ไม่แห้งมันติดสติกเกอร์ไม่ได้นะ
อันนี้เราทำได้เฉพาะตอนปิดเทอมนะ ตอนเปิดเทอมทำไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวครูด่า
เดี๋ยวคุณครูจะว่าค่ะ
แต่ตอนโตแล้วไปโรงเรียนทำได้
อ่า ถ้าตอนโตแล้วได้ค่ะ
ตอนหนึ่งพวกปหนึ่งปสองปสามเนี่ยทำไม่ได้
หมวกตอนโตกว่านั้นก็ยังไม่ได้ค่ะ
เผื่อใครจะเป็นคุณครูแล้วไปทำก็ได้นะ
ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็
อย่า
ฝากกด
ไลค์เอ้ยไม่ใช่หยุด
ถูกแล้วค่ะ
ถ้าใครอยาก ทาเล็บก็ ซื้อได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายตัวนี้ซื้อได้นะ ซื้อเลยซื้อเลย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.